นางสาวมาเรียเชคตินิน่าสัญชาติอังกฤษถูกตำรวจท่องเที่ยวนำกำลังเข้าจับกุมได้ขณะเปิดสอนโยคะทันตราซึ่งมีลักษณะการสอนที่เข้าข่ายอนาจารทางเพศที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่บนตำบลเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อนหน้านี้ตำรวจรวบรวมหลักฐานเป็นภาพถ่ายจากหน้าจอสื่อสังคมออนไลน์ของผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อ Maria Sky ค่ะก็มีการโฆษณาชักชวนนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้าร่วมการเรียนโยคะทันตราหรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าโยคะเซ็กสุ่มเสี่ยงต่อการอนาจารทางเพศ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหนังสือเดินทางและใบอนุญาตทำงานก็พบว่านางสาวมาเรียถือใบอนุญาตทำงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ของบริษัท Genesis Commercial จำกัดซึ่งเป็นกิจการบริหารจัดการเกี่ยวกับที่พักอาศัย สอบถามนางสาวมาเรียยอมรับว่าเปิดการเรียนการสอนโยคะทันตราทำหน้าที่เป็นครูสอนบรรยายจัดท่าทางและสอนการทำสมาธิในแบบโยคะทันตราให้กับลูกค้าจริงเก็บค่าเข้าร่วม 400 บาทพร้อมแบ่งราย ได้เป็นค่าสถาน
I believe
ที่กับร้านอาหาร
that it is our birthright to reclaim our power as multi-orgasmic beings
เจ้าหน้าที่ ดำเนินคดีกับนางสาวมาเรียในข้อหาเป็น บุคคลต่างด้าวทำงานนอก เหนือจากที่มีสิทธิ์ทำได้
with the gift of Tantric massage.
โดยเดือนมีนาคมปีที่ แล้วเจ้าหน้าที่เคยจับกุม
Did you know that
ชาวโปแลนด์ที่เป็นยูทูบเบอร์เปิดสอนโยคะในลักษณะอนาจารทางเพศมาก่อนแล้ว1 คน
anyone can become multi-orgasmic? Unlocking the infinite potential and accessing the inner gateway of bliss
ก่อนที่จะมีการจับกุมโยคะในลักษณะ ดังกล่าวอีกครั้งค่ะ
is a matter of deeply